อย่าบอกนะว่าซิลเวสต้าจะได้กวาดลานไปอีกหนึ่งตา แล้วใส่ skill ไปลบ buff ห้าเป้าเอ้ยเร่ง turn ห้าเป้าเรียบร้อยกวาดลานตายสิโอเคทุกคนคลิปนี้อาจจะชัดสั้นนิดนึงเพราะว่ามาด้วยความตกใจคือผมก็ตื่นเช้ามาตามปกตินะแล้วก็มานั่งเคลียร์ของเคลียร์เคลียร์คงเคลียร์ของเคลียร์ดาบ arena ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าดูระหว่างกำลังเคลียร์ขาดาบ arena เฮ้ยคือผมมาติดอยู่ตรงประมาณ สี่พันหกร้อย หรืออะไรพวกนี้ตามคลิปที่แล้วใช่ไหมคือติดตรงประมาณ สี่พันแปดร้อย ไม่ขึ้น ห้าพัน สักทีเว้ยเนี่ยแล้วผมก็มาเคลียร์ดาบ arena ก็คือเคลียร์ปกติอันนี้คือผมเคลียร์เพราะว่าเนี่ยหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งอันเผื่อจะทำคลิปอะไรงี้แล้วผมก็เออขี้เกียจว่ะวันนี้เดี๋ยวไม่ทำคลิปแล้วกันดูแล้วอยู่ดีๆผมก็ชนะรัวๆขึ้นมา ห้าพัน เฉย งงจัดแล้วกดผิดเป็นทีมป้องกันเลยไงตื่นเต้นจัด มาคือจะบอกว่าไอ้คลิปเนี้ยกับคลิปที่แล้วเนี่ยนี่ไงรับของด้วยคลิปนี้กับคลิปที่แล้วเนี่ยมันของผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะชิ้นเดิมทุกตัวไม่ได้เจาะรูเพิ่มด้วย ก็คือแบบไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ยแล้วอยู่ดีขึ้น ห้าพัน เฉยเลย มา ก็มาดูกันสักหน่อยว่าผมเล่นเป็นยังไงบ้างเกมแพ้ไม่ดูดูเกมชนะนี่ นี่คือผมเองก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะเพราะว่าแบบกด auto แล้วไปทำอย่างอื่น โอเคมา มาถึงเกมแรกทีมฝั่งฝาตูได้เริ่มก่อนเปิดมาด้วยแป้ไอรีนเฮ้ยแต่ว่าฝั่งเขาไม่ได้ set skill มานะเซตมาแค่ skill เดียวอย่างนี้ผมฝั่งผมก็ทุ่มซ้ำไปเลยฝั่งเขาไอรีนกับเอสโดนหลับแบบนี้พ่อแทโอออก skill ข้างล่างมาเอา set skill มานี่หว่าแค่เกม bug โอเคแล้วก็ออกเป็น skill ล่างของซิลเวสต้ามีคนตายไหมมีคนตายเป็นสองคนแล้วก็ chain ไปตีไปอีกสองคนโอเคตายไปอีกหนึ่ง แม่ไอรีนเหลือแค่ชีวิตเดียวแล้วแทโอออก skill ข้างล่างมาจังหวะนี้เพราะว่าตายเอ้ยมันมีจุดอ่อนหรือเปล่าเกมนั้นทำไมหนึ่งในห้ามันออกง่ายจังแล้วซิลเวสต้าออก skill บนไปจังหวะนี้เก็บได้ทันทีอือจบเร็วจัด ไม่ถึงนาทีไม่ต้องเสียเวลานานเลย เอ้านี่ผมกลับมาในเส้นเวลาเดิมหรือเปล่าวะทำไมทีมฝ่าตูมาหน้าตาเหมือนเดิมเลยวะ อ๋อไม่เหมือนโอเคแตกต่างไปนิดนึงยอนทีทุ่มเลยจังหวะนี้หลับฝ่าตูไปได้สามคนเหลือแค่ skill ของแทโอถูกเซตเอาไว้ออกเป็น skill ทะลุ buff ก่อนเออตีมาแน่นอนว่ายูชินผมก็ไปสู่สวรรค์เฉียยูชินไม่เคยช่วยตูเลยแล้วฟันไปหนึ่งทีเรียบร้อย ไอยอนทีฝั่งฝ่าตูตาย chain ไปฝ่าตูตายไปห้าตัวเหลือแค่คนเดียวก็คือไอ้ตายไปสี่ เหลือแค่แทโอออก skill ลบ buff มาจังหวะนี้โดนตีปอกแปะไปต้องดูว่าแทโอของเขาจะสามารถแบกได้แค่ไหนนะเพราะว่า ซี สี่ ด้วยอันนี้ก็คือแบบ เขากลับมาใช้ skill สอง skill ได้อีกรอบนึงแล้ว ใส่ skill ทู buff มาจังหวะนี้เก็บใครได้ไหมเก็บใครไม่ได้นะถึงจะได้พัมพลังโจมตีมาสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตัว buff ที่เหลือตายหมดแล้วก็ใส่ skill ไปของวาสนามาจังหวะนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยพ่อแทโอเหลือแค่ตีอีกทีนึงแล้วก็ skill อีกทีนึงถ้าเกิดเก็บซิลเวสต้าไม่ได้ซึ่งก็น่าจะเก็บไม่ได้นะก็น่าจะแพ้แล้วในเกมนี้โอเคซิลเวสต้าผมบอกว่าอืมไม่ต้องรอหมดเวลากดลบ buff เองแต่แทโอบอกว่าเดี๋ยวก่อนตูขอตีอีกรอบนึงติดเลสเฉย เร่ง turn ของเกมนี้มัน rest ได้ด้วยนะมาต่อกันที่เกมต่อมามันรู้สึกผมจะกดไปแค่หกไม้หรือเจ็ดไม้มั้งหกไม้หรือห้าไม้ไม่ใช่เจ็ดไม้เออแค่นั้นเองมั้งเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะมาเกินแถวๆครึ่งทางละฝั่งผมได้เปิดก่อนอีกทีนึงในจังหวะนี้ลาวาตูไปได้สี่ตัวเหลือแค่ยูอีตีปลุกเดลโลนขึ้นมาเดลโลนจะได้ skill หรือเปล่าไม่ฮะแน่นอนว่ายูอีต้องใส่ skill heal ก่อนในจังหวะแบบนี้ตีไปซิลเวสต้าแล้วฆ่าใครได้หรือเปล่าฆ่าไปได้สองคนอย่างนี้ chain แน่นอนแฮโอตายไอรีนตายอีกรอบนึง ตีไปที่ยูอียูอีเขาเกือบตายแล้วแน่นอนว่ายูอีเขาต้องกด skill ชุบชีวิตนั้นแบบนี้อย่าบอกนะว่าซิลเวสต้าจะได้กวาดลานไปอีกหนึ่งตา แล้วใส่ skill ไปลบ buff ห้าเป้าเอ้ยเร่ง turn ห้าเป้าเรียบร้อยกวาดลานตายสี่ไม่สี่ตายห้าเลย ตอนแรกจะไม่นับแทโอที่มันตายอยู่แล้วแต่ลืมไปตายก็คือตายหรือเปล่า ทำไมช่วงนี้ผมไม่เจอแทโอแบบสีเยอะๆเลยวะเจอแค่ตาเนี้ยที่มันสีเยอะๆแปลกๆ เราก็มาต่อกันกับเดลโลนไม่ใช่แทโอแค่ ซี สอง นะ ก็ไม่น่าจะตึงมากหรือเปล่าแทโอ ซี หก เราก็ตกมาได้โอเคฟังฝ่าตูหนุ่มดูเหมือนจะเน้นอึดๆปะเพราะว่าแบบใส่อีวานแล้วก็ยูอีแล้วก็ลีน่าก็คือแบบเน้นฮิวฮิวเลย อันนี้คือกะจะแบบใส่ skill แบบเต็มรูปแบบนะโอเคเราก็ตีไปปอแปะซิลเวสต้าออก skill ล่างไปฆ่าใครได้ไหมไม่ได้ไม่อย่าว่าแต่ไม่ได้เลยเลือดไม่ลดด้วยซ้ำเฮ้ยอึดเกิน แล้วแน่นอนฝั่งฝ่าตูก็ออก skill heal ไปนะแล้วก็ ซิลเวสต้าออก skill ข้างบนแบนลบ buff heal ทิ้งเอ้าแต่ว่าแทโอตายไปแล้วยังมันได้เล่นรอบแรกเลย จังหวะแบบนี้ลีน่าแน่นอนว่าต้อง heal นะเขาใส่สอง heal แบบนี้มันก็จะออกสอง skill heal อย่างเงี้ยรัวๆนะโอเคแล้วลีน่าผมก็ heal ไปเหมือนกันเอาแล้วสลับกัน heal ไปสลับกัน heal มาแบบนี้แทโอได้ออก skill แล้วจังหวะนี้ลบ buff ห้าเป้าโอ้โหอย่างแรงสมแล้วจริงๆที่เขาใส่ตัว damage มาเยอะแบบนี้ดีนะที่ลีน่าฝั่งเขาไม่ออก skill นี้ก่อนถ้าเกิดออกฝั่ง skill นี้ก่อนนี่ผมอาจจะระเบิดเลยโอเคแล้วก็แน่นอนว่าผมตายไปอีกสองตัวแล้วจังหวะนี้โอ้โหแล้วเกมนี้ชนะได้ไงวะ comeback จากอะไรเนี่ย แล้วยิงไปจังหวะนี้ไม่เข้าฮะต่อให้เป็น damage ตามเปอร์เซ็นต์เลือดก็ไม่เข้าอยู่ดีแล้วลีน่าฝั่งผมก็ออกจอเกาะเอ้ยลีน่าฝั่งเขาเนี่ยออก จอเกาะแถวหน้าผมไปแย่แล้วจังหวะแบบนี้ชนะได้ยังไงแทโอหมดเวลาตายไปแล้วแล้วก็แน่นอนว่ายูอีต้องออก skill ชุบชีวิตแทโอกลับมาจังหวะนี้อีวานตีผมผมติดยังไม่ติดหนึ่งฮะจังหวะนี้ใส่ skill ล่างไปก่อนเก็บใครได้หรือเปล่าแล้วเก็บได้หนึ่งคนอย่างนี้ติด chain เก็บแทโออีกชีวิตหนึ่งไปได้คู่กับวาสนาเอ้าแล้วยอนฮีตีไปเก็บไปได้หนึ่งตัวแล้วซิลเวสต้าจบท้ายด้วยการโจมตีติดคลิจุดอ่อนใส่ฝั่งฝ่าตูแล้วมันเป็นชัยชนะของฝั่งผมแทนเฮ้ยนึกว่าจะแพ้แล้วแต่ซิลเวสต้ายังไหว ในลุ้นๆอยู่เกมที่แล้วแล้วกดผิดเป็นป้องกันอะไรไงเพิ่งชนะไปเกมหนึ่งเอ้าอะไรอ่ะ อ่าเมื่อกี้ดูใครไปว่าดูทีมนี้ไปนะมามาเจอกับทีมนี้บ้าง อันนี้เป็นแทโอ ซี หก เลยนะ ต้องดูว่าเขาแรงได้แค่ไหนเนาะ มาดู C ของฝ่ายตูสักหน่อยเป็นแทโอ ซี หก แล้วก็ที่เหลือเป็น ซี หนึ่ง นะแล้วก็อีวาน ซี สิบเอ็ด ช่างมันผมทุ่มไปก่อนจังหวะนี้หลับแทโอเปิดมาก่อนได้โคตรได้เปรียบเพราะฝั่งเขาเล่นเป็น damage ล้วนนะเพราะว่ามาถึงออก skill ของเอสด้วยเพื่อมาเจาะเกาะแล้วก็ตัดคิวฝั่งผมแล้วจังหวะนี้แน่นอนว่าใส่ skill สวนไปฆ่าใครได้หรือเปล่าฆ่าลาเชลได้ฮะจังหวะนี้ chain ไปที่พ่อพ่อตายหรือเปล่าไม่ตายฮะคำพูดฟังดูแปลกๆเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไร ลีน่าฝั่งฝ่ายตัวฮิวมาก่อนแทโอกลับมาเลือดเกือบเต็มแน่นอนว่าซิลเวสต้าผมล้าง buff heal ออกด้วย skill เร่งห้าเป้าสอง turn เรียบร้อยแทโอตายกลายเป็นร่างซอมบี้ reset skill มาแทโอ ซี หก แบบนี้ critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดไม่ติดบล็อกแล้วแน่นอนว่าติดบล็อกไปกันหมดอะไรอะ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะจังหวะนี้ลีน่าฮิวไปแต่ว่าฮิวไปได้นิดเดียวเพราะโดนเอสยังตัดฮิวอยู่แทโอเหลือ skill ออกเพียงแค่ skill เดียวเท่านั้นสามารถแบกได้หรือเปล่าแล้วออกมา skill เดียวเก็บไปได้สี่ตัวซิลเวสต้าเหลือเลือดกระหมิ่นเดียวแต่ว่ายังคงติด cap เลือดแล้วก็ติดเลือดหนึ่งเหลือหนึ่งครั้งอยู่แทโอแบกไม่ได้ฮะฟาดมาจังหวะเมื่อกี้หมื่นเจ็ดอะโคตรแรง เลือดมันมีแค่หมื่นเดียวเองนะคือเกมเนี้ย โอ้โหแทโอ ซี หก นี่ยังคงเป็น damage ที่ประมาทไม่ได้นะแล้วก็ตาต่อมาอันนี้เป็นทีมถึกเจฟ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเล่นทีมถึกเจฟที่ใส่ตัวนี้ด้วยผมไม่รู้ skill มันด้วยซ้ำว่าทำอะไรได้แล้วใส่มาเป็นในส่วนของลูคือเข้าใจว่าเกมเนี้ยทุกคนนะอันนี้อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติมี buff defense อยู่แล้วอะหรือว่า buff อะไรพวกนี้อยู่แล้วอะแล้วสัตว์เลี้ยงมาใส่เพิ่มอะแล้ว buff มันมันต่ำกว่าตัวที่มี buff อะมันจะ buff ทับกันนะซึ่ง buff ของเกมนี้ลูดี้น่าจะสูงสุดนะลูน่าจะ buff defense สู้ไม่ได้ไม่น่าจะมีผลหรือเปล่าการใส่ลูมาอันนี้ผมไม่แน่ใจไม่แน่ใจ โอเค skill นี้ skill heal อ่าโอเค skill ล่างเขาเป็น skill heal นะ skill บนโอเคซิลเวสต้าผมใส่ skill กลับไปก่อนเพราะว่าใส่ skill ไปแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นนะเออแล้วก็ใส่ skill chain ไปแน่นอนว่าฝ่ายศัตรูเลือดลดแค่กระหมิ่นเดียว skill บนของเขาอันนี้เป็นขจัด buff เพิ่มพลังป้องกันโอเคซิลเวสต้าใส่ skill บนเร่ง turn สอง turn ไปโอ้โหเจฟเขาเหลือเล่นนี้เดียวไม่ยอมตายแล้ววันนี้ก็ตีมาอีกเลือดเด้งมาครึ่งหลอดที่เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเยอะเกินไปหรือเปล่าแล้วใส่ skill อันนี้ก็คือกระจัด buff ที่ผมบอกมันกระจัด buff อะไรทิ้งวะโอเคแต่ว่าตอนนี้เจฟตายไปแล้วฝั่งผมอย่างนี้โคตรได้เปรียบแน่นอนตามมาด้วย skill ของวาสนาแน่นอนว่าใส่ skill แล้วแข่งใครไปไม่ได้เลยวาสนาใส่ skill ทำไมวะเนี่ยแล้วแน่นอนว่ายูอีในจังหวะแบบนี้มีคนตายก็ต้องชุบชีวิตขึ้นมาก่อนแล้วซีเวต้าไปตีเจฟเหลือเลือดกระมินเดียวเท่านั้นเอาแล้วลีน่าออกฮิวไม่ยอมออก skill โจมตีอย่าบอกนะว่าฝั่งเขาจะออกเป็นโอเคออกเป็นเลโตเอา stun ในส่วนของซีเวต้าคู่กับวาสนาไปได้ตีไม่โดนฮะเจฟเหลือเลือดเดียวใส่ skill สามเป้าไปก็ยังไม่โดนเอ้าแล้วเจฟเลโตมาจังหวะนี้เก็บเป็นเรียบร้อยในส่วนของยูชินยูชินตายไปแล้วฝั่งลีน่าเอาลีน่าออก skill นี้ไม่ยอมออก skill ข้างล่างของยอนฮีอย่างนี้เจฟเขาที่เหลือเลนเดียวก็ยังไม่ตายแล้วอีวานยกโล่มาอีกเจฟเลือดเด้งมาอีกเป็นครึ่งหลอดเอาฝั่งฝั่งทีมถึกเริ่มได้เปรียบแล้วเป็นจังหวะนี้ยิงไปไม่มีใครตายก่อยังไม่แตกด้วยซ้ำ โคตรแย่ซิลเวสต้ายังติด stun อยู่แล้วแน่นอนว่าออก skill ของวาสนาเพิ่ม cooldown ติดไหมติดไปที่สามตัวเลยอย่างนี้ก็คือเจฟเขาไม่น่าจะได้ออก skill แล้วนะ โอเคแล้วก็ตามมาด้วย skill ของลูดี้แล้ว stun ติดด้วยเอาแบบนี้ซิลเวสต้าออกเร่ง buff สอง turn ห้าเป้าไปเก็บไปได้สองคนโอ้โหยังดีนะ skill นี้มันเจาะเกาะอยู่เพราะว่าในส่วนของวาสนายังไม่ตายลูดี้ยกโล่มาจังหวะแบบนี้สามารถฆ่าใครได้ไหมลูดี้ตีติดติดติดเดทมาใส่ซิลเวสต้าจริงไหมเนี่ยแล้วซิลเวสต้าตีคืนไปจังหวะนี้อีวานตายอย่างนี้ทีมผมโคตรได้เปรียบไม่น่าที่จะแพ้แล้วนะฮะในจังหวะแบบนี้ โอเคแล้วใส่ skill แช่แข็งไปได้อีกสองตัว ตีไปปอกแปะจังหวะนี้ยูอีเขาจะสามารถทนได้จนกด skill heal ได้หรือเปล่าซิลเวสต้าผมตีแค่หนึ่งครั้งซิลเวสต้าผมตายแล้วนะจังหวะเนี้ย เอาอย่าบอกนะเขาสามารถ comeback ได้ซิลเวสต้าผมตายจากการโดน death เฮ้ย แล้วก็ลีน่า heal ขึ้นมาไม่ยอมออก skill โจมตีของไอ้นี่นะของยอนฮีตีกันเปาะแปะเอ้าแล้ว skill ชุบชีวิตของยูอีกลับมาแล้วชุบชีวิตกลับมาเป็นลูดี้กับตัวฮิวอีกหนึ่งตัวอย่างนี้ฝั่งเขาน่าจะได้เล่นหรือเปล่ายิง beam ไปเก็บแนวนี้เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ฮะแต่ว่ายังได้ตีอีกทีนึงตีไปเรียบร้อยตัวฮิวตายอย่างนี้ผมฝั่งผมโคตรได้เปรียบ skill สุดท้ายฝั่งฝ่าตูได้ปล่อยออกมาแล้วนะฝั่งผมยังเหลือให้ออกอีกสอง skill ซึ่งออก skill ทุ่มไปในจังหวะนี้เก็บลูดี้ไปได้แม้ damage จะแค่สามร้อย สามร้อย แปดร้อยก็ตามแล้วตีไปยูอียูอีไม่ได้ทำอะไรได้แล้วโบ skill cooldown เจ็ดสิบวิเรียบร้อยวานเนซ่าหนูเก็บเอง เฮ้ย ทีมถึกฝั่งฝ่าตูมันเอาเรื่องอย่างวะนี่ถ้าเกิดแบบไอตัวฮิวมันได้ออกฮิวเนี่ยมันน่าจะยื้อไปได้อีกนะ อาจจะชนะผมก็ได้แต่ว่าก็ตัวจบก็ไม่ชนะไงนี่เป็นยังไงแล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะไม่น่าเชื่อมาขึ้น ห้าพัน โอ้โหยังเดือดแถมแถมสักเกมไหม อ่าไอเกม defense ที่ผมแพ้หรือชนะดีวะทุกคน เอาเกม defense ที่ผมชนะละกันใครไปทำคลิปตอนตัวเองแพ้นี่ไงแล้ว ลำเอียงเล็กน้อยไงอันนี้ก็คือขึ้นมา ห้าพัน ไออีกยี่สิบแต้มคือได้มาจากคนนี้นะ ขอบคุณครับมาฝั่งใครได้เปิดก่อนฝั่งผมได้เปิดก่อนทุ่มหลับห้าเป้าเรียบร้อยหลับใครไปได้ไหมหลับใครไปไม่ได้นะแบบว่าตัดตัดแบบว่าไอ order skill อะแต่โอออก skill ลบ buff มาก่อนจังหวะนี้น่าจะพยายามลบ buff แบบพวกกันตรงกัน stun ทิ้งไปมั้งแต่ว่าก็ไม่ช่วยหรือเปล่าซิลเวต้าออก skill ข้างล่างมา chain ใครไม่ได้เลยซิลเวต้าเลือกเป้าอย่างซื่อบื้อเลือกแต่ตัวเลือดเต็มแล้วอีวานเขายกโล่มานี่เขาเล่นเป็นทีมแบบกึ่งอื่นนะเนี่ยแล้วจิ้มไปใส่ลาเชลลาเชลตายหาทันทีเร่ง skill เอ้ยเร่ง buff ไปเรียบร้อยเก็บใครได้เปล่าเก็บแทโอกับลาเชลได้ สวยมาก จังหวะนี้เขาออกเลตโต้ทางอยู่ดี stun ในส่วนของไอ้นี่ไปได้เพียงแค่ตัวเดียวนะแล้วก็ฮีนขึ้นมาจังหวะนี้กับขึ้นมาครึ่งหลอดยูชินที่ครึ่งหลอดก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไร ยูชินออกไปตีใส่ซิลเวสต้าไม่ใช่ใส่แทโอแทโอก็ไม่ได้เจ็บนะเพราะว่าร่างซอมบี้ยูอีแน่นอนว่ามีคนตายก็ต้องออกชุบชีวิตมาจังหวะนี้รีตีกันเปาะแปะแล้วก็ออก skill แข็งไปแข็งใครได้ไหมแข็งใครไม่ได้เลย skill เอวาสนามันมีโอกาสแข็งหรือเปล่า skill บนเนี่ยมันแข็ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งไม่ใช่เหรอวะแล้วแน่นอนว่ายูอีต้องออกฮิวเป็นจังหวะนี้โอ้โหนี่เขาแพ้เพราะว่าใส่ยูอีมาเลยมั้งเนี่ย เอ้ยหรือว่าฝั่งผมก็จะสูสีเพราะว่าใส่ไอ้ลีน่ามาเหมือนกันวะทุกคนแน่นอนว่าแทโอจังหวะนี้ใส่ skill มาปาดไปเก็บไปได้ไหมเก็บไปได้ต่อให้ไม่ชี้เลยนี่ก็ยังคงแรงมากนะหรือว่าผมจะลองทำสายไม่ชี้เลยดีโอ้โหแล้วลีน่าเขาโดนตีไป ห้าพัน สองพัน แล้วลดมันไม่ถึงครึ่งหลอดทำไมถึงอึดขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่มี skill อย่างนั้นก็น่าจะตายไป ชื่อยูอินี่หว่าไม่ได้ชื่อลีน่าโอเค แต่ว่าก็มาเท่านี้แหละก็มาโชว์ให้ดูว่าเออ อยู่ดีๆขึ้น ห้าพัน แบบไม่ได้ตั้งใจกะจะไปขึ้นแบบ กดตอนไม้ท้ายๆดันได้เฉย อันดับเพื่อนผมนี่อยู่อันดับห้านะ ห้าพัน เนี่ยอันดับนี้ผมติดบ้างไหมไม่ติดเนะเพราะว่าเซิร์ฟเซิร์ฟของผมก็ไปแบบ ห้าพันห้าร้อย ละก็คือขาดไปเยอะอยู่ไม่น่าจะขึ้นได้โอเคแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็ไปกันแต่เพียงเท่านี้แหละมาแบบโชว์ความตื่นเต้นของผมไม่เฉยว่าเฮ้ยอยู่ดีๆขึ้น ห้าพัน เฉย โอเคบ๊ายบายครับ ใครชอบคลิปพากย์ๆแบบนี้ก็กดตามช่องผมไว้ได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลงคลิปแบบนี้อีกแน่นอนนะผมกำลังสนุกกับ Seven Knights เลยในช่วงนี้โอเคไปจริงๆละแล้วเจอกัน แบบเร่งด่วนเพราะว่าถ้าเกิดชนะเกมนี้เราขึ้น ห้าพัน แบบ ห้าพัน แล้วจบแรงด้วย นั้นเกิดการอัดแบบเร่งด่วนขึ้นเพราะผมไม่คิดว่ามันจะจบวันนี้ผมจำวันจบแรงผิด ไอ้บ้าเอ้ยเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้พากเห็นผมพากสดๆแค่เพียงแค่ตานี้เท่านั้นแล้วพอดีกับไปตาให้เราเจอไอ้ไพ่นี่ด้วย โอเคอย่าบอกนะว่าซีเวสต้าจังหวะนี้ลบไปทำไมไพ่ถึงกลับมาเลือดเต็มเดี๋ยวก่อน ไอ้ไพ่ตัวนี้ตัวเดียวอย่าบอกนะมันจะแบกทีมได้มันมาถึงมันก็จิ้มไปนี่ผมตายไปแล้วโอเคผมจิ้มไพ่ตายเอ้าแล้วจบไปแบบยังไม่ทันได้เริ่มภาคไอ้บ้าเอ้ยทำไมซีเวสต้ามันแรงขนาดนั้นนี่ไงแล้วขี้โมพร้อมกระจกห้าพัน แต่ว่าก็ถ่ายมาให้ดูแค่นี้แหละ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเนี่ยคือผมตอนแรกคิดว่ามันจบวันจันทร์ใช่ป่ะนึกว่าแบบวันจันทร์เที่ยงคืนเฮ้ยไม่ใช่เว้ยเอ้าแล้วแบบ master เลยไง เนี่ยมันคือเห็นไหมมันคือแค่ยี่สิบสามนาทีผมจบ arena รอบนี้ละ ก็คือจบประมาณเท่าไหร่ตีสี่เนาะเออตีสี่ของวันอาทิตย์ อืมใช่โอเคก็ประมาณนั้นอันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูแวบๆนะแล้วก็เดี๋ยวพอเป็นในย้อนหลังเนี่ยก็ผมจะตัด ยัดไปให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง ผมก็กดมาตั้งแต่เกมนี้นี่เห็นปะแพ้ชนะแพ้ชนะเนี่ย ก็ไม่ขึ้นสักทีผมก็เลยกดสามไม้สุดท้ายอันนี้คือผมกด เพชรเอาอืม เพื่อที่จะอัดให้มันขึ้นห้าพัน โอเคก็ประมาณนั้นนะ โอเคอันนี้ก็นาทีสุดท้ายมา รอนับถอยหลังเลย ว่าจะโดนแซงหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันต้อง refresh รัวๆหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะ refresh รัวๆแล้วกันนะ ถ้าเกิดไม่โดนแซงก็ก็ก็คือสุดยอดไปเลยนะจบ ห้าพัน แบบที่โดยที่ บังเอิญน่ะจะเคลียร์ดาบก่อนนอนไม่ได้นอนละ สบายแล้วเรา เออถ้าเกิดจบ ห้าพัน ได้นี่ก็คือเก๋จัดทีมซิเวสต้าของเรา refresh ไปมาหวังว่าจะไม่โดนคนตีวิสุดท้าย นี่คืออีกหนึ่งดาบนี่คือหนึ่งดาบมันรีขึ้นมานะถ้าเกิดแบบผมเตรียมพร้อมแล้วมาแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ปิ้งตัดแรง น่าจะไม่ได้โดนตีหรือเปล่าลองเข้าไปกลับเข้าไปดู เรียบร้อย นี่เห็นเห็นแวบๆว่ายังเป็นหน้าสีม่วงอยู่อ้าวอาทิตย์นี้ก็คือผมจบหรือเปล่า เฮ้ยถือว่าใช้ได้จบน่าจะจบ ห้าพัน นะเดี๋ยวมาอีกทีผม มาวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาอัดคลิปต่อว่าได้จริงหรือเปล่า ห้าพัน โอเคกลับมาในตอนเช้าของวันจันทร์นะไปไปดูอารีนากันว่าจบกันเท่าไหร่ มา ดูหน่อยสิจบเท่าไหร่ เออ จบ master จริงด้วยนี่เฮ้ยแล้วมันแบบมันให้ rank เดิมมาเลยวะ เฮ้ยสุดยอด ถือว่าดี อะดูประวัติไม่ได้โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวไปเล่นอารีนาให้ดูแทนแล้วกัน แล้วพอผมจะอัดอารีนาอารีนาดันปิดอีก โอ้ยช่างมัน เดี๋ยวผมเอาคลิปเนี้ยกับอีกคลิปหนึ่งไปรวมกันแล้วกันนะ โอเคทุกคนบ๊ายบายโชคดี